วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชม Yaris Ativ ระหว่างรุ่น Premium และ Premium Luxury กับราคาค่าตัวที่ต่างกันที่ สามหมื่น บาท มีอะไรที่ต่างกันบ้าง เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube Toyota ดีเยี่ยม Official นะครับ อยู่กับผมบอม Toyota ดีเยี่ยม และวันนี้ครับ อย่างที่บอกไปว่า Yaris Ativ นะครับ ซ้ายมือของผมนั้นเป็นรุ่นพรีเมียม และขวามือของผมนั้นเป็นรุ่น Premium Luxury นะครับ ค่าตัวของรุ่นพรีเมียมนะครับจะอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท และ Premium Luxury หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ค่าตัวต่างกันที่ สามหมื่น บาท มีอะไรที่ต่างกันบ้าง เดี๋ยวผมจะสรุปสั้นๆเลยนะครับ ก็คือ หนึ่งครับ มีสีที่ต่างกันเล็กน้อยนะครับ สอง ออปชั่นที่แตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ แล้วก็สามนะครับ ตัวเบาะที่มีความแตกต่างกันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมแต่ละจุดนะครับว่ามันแตกต่างกันอย่างไร ก่อนที่เราจะไปชมสิ่งที่ต่างกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชมนะครับว่ามีอะไรที่เหมือนกันบ้าง ต้องพูดได้เลยนะครับว่าตัวโครงสร้างนะครับทั้งหมดเลยสองรุ่นนี้นะครับมีความเหมือนกันทั้งหมดนะครับ โครงสร้างตัวถังต่างๆนะครับ สีที่มีให้เลือกนะครับ เหมือนกันทั้งหมด ออปชั่นต่างๆเนี่ยแตกต่างกันที่เล็กน้อยนะครับ ดีทรงดีไซน์เหมือนกันหมดเลย ไฟหน้าล้ออัลลอยขนาด สิบหก นิ้ว เหมือนกันหมดทุกอย่าง สิ่งแรกเลยนะครับที่ผมจะพามาดูและแตกต่างนั่นก็คือตัวกระจกมองข้างนะครับ กระจกมองข้างนะครับของรุ่นพรีเมียมจะให้มาเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ ส่วนรุ่น Premium Luxury หรือว่าตัวท็อปนะครับ ตัวนี้จะให้มาเป็นสีดำแบบ Piano Black นะครับ ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าตัวรถเนี่ยค่อนข้างเป็นสีทึบนะครับ จะสังเกตได้ยาก แต่ถ้าเป็นรถที่เป็นสีขาวมุกนะครับ จะสังเกตได้ง่ายเลยว่าตัวเนี้ยจะเป็นตัวท็อปนะครับ เพราะว่ากระจกมองข้างของเขาจะเป็นสีดำแบบ Piano Black นั่นเองครับ ก่อนที่จะไปชมสิ่งที่ต่างกันจุดที่สองนะครับ เดี๋ยวแวะชมด้านท้ายกันสักเล็กน้อยนะครับ ด้านท้ายของทั้งสองรุ่นนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพรีเมียมและ Premium Luxury นะครับ มีความเหมือนกันทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นกล้องมองหลังนะครับ ไฟท้ายไฟเลี้ยวต่างๆ เหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับ และจุดที่สองนะครับที่แตกต่างกันนั่นก็คือในส่วนของตัวเบาะนั่นเองนะครับ เบาะของรุ่น Premium Luxury นะครับจะให้มาเป็นแบบลาย diamond cut นะครับ สีแดงแบบนี้เลย แต่มันไม่ได้แดงจ๋านะครับ มันจะแดงแบบ หรูหรานะครับ เป็นแดงแบบผู้ดีนะครับ แดงผู้ดีไม่แดงจ๋าแล้วก็ไม่แป๊ดจนเกินไปนะครับ ในส่วนของรุ่นพรีเมียมนะครับ ก็จะเป็นเบาะ ลายสีดำนั่นเองนะครับ ก็จะมีลักษณะประมาณนี้เลย นะครับและส่วนอื่นๆของภายในนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าจอเครื่องเล่นเสียงนะครับระบบแอร์นะครับเกียร์หรือว่าอะไรต่างๆนะครับพวงมาลัย multifunction อะไรแบบนี้ครับคือเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับคอนโซลนะครับสีของคอนโซลก็จะแตกต่างกันนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวที่มันแตกต่างกันเลยนะครับนั่นก็คือลำโพงครับ ลำโพงของรุ่นพรีเมียมนะครับจะให้มาแบบธรรมดาส่วนรุ่น Premium Luxury หรือว่าตัวท็อปของเรานะครับจะให้มาเป็นลำโพง Pioneer ทั้งหกจุดเลยนะครับก็จะมีความ นุ่มลึกแล้วก็ให้เสียงที่ไพเราะ มากกว่านั่นเองครับและจุดสุดท้ายนะครับที่มีความแตกต่างกันเลยนั่นก็คือไฟสร้างบรรยากาศหรือว่าไฟ Ambient Light นั่นเองนะครับ รุ่นพรีเมียมนะครับจะให้มาเฉพาะตัวใต้บริเวณตรงนี้นะครับอ่า บริเวณตรงนี้นะครับก็จะให้มา เหมือนกันทั้งสองรุ่นนะครับแต่ว่าสิ่งที่ได้เพิ่มมาของรุ่น Premium Luxury หรือว่าตัวท็อปนะครับนั่นก็คือบริเวณตรงนี้ครับ มันจะเป็นเส้นไฟยาวแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นภาพให้ดูนะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับจะเป็นแบบนี้ อ่าก็จะประมาณนี้นะครับที่ได้เพิ่มขึ้นมาจากรุ่น Premium Luxury ครับ และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับที่มีความแตกต่างกันกับราคา สามหมื่น บาทที่เพิ่มขึ้นมาทุกคนคิดว่าคุ้มหรือไม่ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับคลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยแต่ว่าเรากระชับเพื่อความชัดเจนนะครับว่ามีอะไรที่ต่างกันบ้างถ้าเกิดว่าใครนะครับที่สนใจรถยนต์โตโยต้าอยู่ไม่ว่าจะเป็น Ativ หรือว่ารุ่นอื่นๆนะครับลองทักเข้ามาสอบถามเราได้นะครับที่โตโยต้าดีเยี่ยมที่แฟนเพจนะครับ Facebook โตโยต้าดีเยี่ยมอุบลหรือว่าจะเป็น ไลน์ แอดนะครับ แอทโตโยต้าดีเยี่ยม หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับสายด่วนของเรา ศูนย์ แปด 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 หนึ่ง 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 นะครับเรามีที่ปรึกษาการขายคอยแนะนำคอยให้คำปรึกษากับคุณลูกค้าทุกท่านอยู่นะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบสำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย